สวัสดีค่ะ FC เนาะ อันนี้เราก็ผ่านจากตรงนั้นมาเนาะ ตรงเมื่อกี้ที่ยายวันพาไปนะ ผ่านมาจากตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูจุดข้างนอกเนาะ ข้างนอกก็จะเป็นบริเวณที่มีต้นไม้ มีสนามหญ้า มีหลายๆที่เนาะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปรู้จักกับพระอาจารย์อีกสี่เนาะพ่อ สี่หรือห้านู่นอีกอะ อ๋อ อันนี้ก็อีกสามพระอาจารย์เนาะ แต่ก็ไม่มีประวัติให้เรารู้นะพ่อ อ๋อ นู่นไง ทั้งสาม เห็นไหมเนี่ย แดดส่องนี่ อันนี้องค์แรก องค์แรกคือผู้ใดเนาะตา องค์แรกเนาะ อันนั้นก็คือองค์ที่สองเนาะ
พระอาจารย์ชวน สองพระอาจารย์วัน
พระอาจารย์ชวนนี่คนจะคนนู้นหรือเปล่า
องค์ซ้ายสุดอะ
เหรอ ซ้ายสุดก็องค์นี้สิ ซ้ายด้านนู้นเนาะ
มือซ้ายอยู่ไหน
ซ้ายอยู่นั่นด้านนู้น อันนี้ก็เขาจะทำเป็นศาลาเนี่ย FC นั่งอยู่แล้วก็มาดูประวัติกัน พระอาจารย์จวนเนาะ พระอาจารย์จวนกุลเขม ทะโลเนาะ ท่านก็ได้บอกไว้ว่า บุคคลใดเห็นเขาโกรธก่อน แต่ไม่ได้โกรธตอบนะ สู้อดกั้นบรรเทาเสียได้ ชื่อว่าผู้นั้นชนะสงครามอันใหญ่หลวงว้าเนาะ ท่านก็ให้โอวาทที่ดีๆนะ ต่อมาก็เป็นพระอาจารย์วันเนาะ อุตตโม ท่านก็บอกว่า คนเรามันต้องมีความรู้ รู้อยู่นั่นแหละ แต่ความรู้มันรู้ผิด เขาบอก บุคคลที่รู้ผิดจึงเรียกว่าคนหลง คือมันไม่ตรงตามความเป็นจริงเนาะ ต่อไปก็เป็นพระอาจารย์สิงห์ทองเนาะ ท่านก็ว่าเวลาเราโกรธด่าว่าทุบตีเขาเราก็ทุกข์ ทั้งที่จิตใจที่มุ่งอยากจะให้คนคนนั้นเขาดีเนาะ นี่เป็นคำโอวาทของสามพระเกจิอาจารย์ดังเนาะ ท่านก็อย่านั่งในศาลาเนาะ เดี๋ยวยายวันจะพาไปดูนู่นนะคะ นี่เป็นบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศเงียบเหงาช่วงโควิด เพราะไม่มีคน <laughs> เพราะไม่มีคน ก็จะมีการสวดเนาะ อันนี้ก็ยายวันก็จะพามาดูเนาะบรรยากาศ ใครมาก็มานะคะ อันนี้เราก็มาถึง เรือน ถึงอาสมของ พุทธจารย์โตพรหมรังสีเนาะ พุทธจารย์โตพรหมรังสีเนาะที่เราได้รู้จักท่านเนาะได้ใช้อันนี้ของท่านมาตลอด ท่านคือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนาะทำเหตุในปัจจุบันดี ท่านบอกว่าทำเหตุในปัจจุบันดี ผลในอนาคตย่อมต้องดีนะคือ ความหมายของท่านคือทำดีแล้วได้ดีนะ ยายวันว่าใช่ไหม ท่านพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านก็มีบทสวดของท่านที่พวกเราทุกคนต้องยึดมั่นอยู่ทุกวันนี้ก็คือ อันนี้คือ ขอโทษนะคะ เราก็จะมาสวดมนต์กระทั่งเนาะ ท่านพุทธจันโตพรหมรังสี ปาจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังคันธโมรปฏิตัญจะอาภานาพิยสุตตกังอากาเสชทนันอาสิ สาวิ ทิตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตปากาลลันกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิร ชาตุปัทวาอสีสาวินายังยันตุอนันตชินเตชะสะวัสโตเมสกิเจนะสะ สัมพุทธปัญชเลชินาปัน มะ ตังมหิตะเลสาทะ เลนตุมังสาเพเตมะสะสิ สัทธา วนันโตสุขุโตสุลาโคชินานุภาเวนะชิตุปาทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาเว โปจลามิชินาปัญชาเล ติ สาธุสาธุเนาะขอให้ลูกได้ กลับมาเนาะ อีกบทหนึ่งนะ FC ตั้งใจสวดพร้อมกันเนาะใครสวดได้พร้อม สวดเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง
ทะนะกาโมละเพทะนัง อัตถิกายเยกายะยะยะ
เทวานังปิยตังสุตวา
อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ สนากตาภูตาเจตวา จตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังกลาทโยภูตาอาทวีสตินายกาสาเพปตินทิตาไมหังอุ เต สีเสปยะตังโต ธรรม ธัมโมทาวิโลจานิสังโฆปฏินทิตาไมหังอุเลสาภคุณากาโลหะทะเยเมอนุรุตโตสาลีบุตโตจะทากิเนโกทันโยปิติภาคาสมิโมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามาโสตะเกเกสานเตปิติภาคาสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพุโตมุนิปุงคาโวกุมารกาสโปเทโลมเหสีจิตวาทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปทินทาสิคุณากาโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุบาลีนันทสีวลีเทลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามามะเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเท ลาชิตวันโตชิโนลสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเก ทิตาลตานังอุปโตอาสิทาคีเมเทตสุตตกังทาชัดคัง โตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังกันดามลปริตัญจะอาภานาพิยสุตตกังอากาเสชทานังอาสิเสสาปากะละสันทิตาชินานา วลสังยุตาสาตาปากาละลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิลชาตุปัตถวาอาเสสาวินายังยันตุอนันตชินเตจะสาวสโตเมสกีเจสามพุทธ พุทธปัญช ชินาปัญชลามัม ลันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกุโตสุลาโคชินานุภาเวนะชิตุปาตโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธา นุภาเว จารามิชินาปัญชาเลติสาธุสาธุเนาะลูกขอสิ่งใดก็ขอให้ลูกสมความปรารถนาเด้อหลวงพ่อเนาะขอให้ลูกได้ทำอะไรสิ่งที่ลูกทำไปแล้วขอให้ได้กลับคืนมานะคะสาธุสาธุอันนี้คือคาถาชินบัญชรเนาะของท่านพุทธจารย์โตเนาะพรหมรังสีเนาะ ที่เราได้ว่าไปแล้วเนาะ อันนี้ ดูบรรยากาศรอบๆสวยงามมาก <laughs> จะเป็นป่าเป็นเขาเนาะ นี่นะคะเนาะเดี๋ยววันจะพาเดินไปดูตรงนี้ว่ามีอะไรไหม ว่ามีอะไรไหมเนาะ มีอะไรไหม โอ้มานี่อีกท่าน3 องค์เนาะ โอ้สาธุท่านพระอาจารย์เนาะ ท่านก็อยู่นี่อีก3 องค์ สวัสดีค่ะเนาะยายวันชาแนลเนาะก็จะมาดูพระเกจิอาจารย์อีก3พระองค์เนาะ3องค์ท่านเนาะ นั่งอยู่ในเนาะเราก็จะมาดูว่ามีพระเทพสินธาจารย์เนาะ พระอาจารย์กงมาแล้วก็พระอาจารย์หลุยเนาะ องค์นี้คือพระอาจารย์หลุยนะ พระอาจารย์หลุย นะคะ นั่นนี่คือพระอาจารย์หลุย องค์ตรงกลางยายวันว่าเป็นพระอาจารย์กงมาเนาะ อันนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะยายวันย้ำเนาะเป็นหุ่นขี้ผึ้ง <laughs> และอีกองค์ก็เป็นพระเทพสิทธาจารย์หรืออาจารย์จันเนาะ ทั้งสามพระองค์ยายวันก็ได้มาดูครบเนาะ บ้านทั้งสามหลังสังอาสมของท่านเนาะยายวันก็ จะกลับเดินออกไปเนาะ นี่ ก็จะเป็นบรรยากาศ แล้วที่เราได้ยินเสียงแว่วแว่วมานั้นก็จะเป็นเสียงท่านพุทธจารย์โตเนาะ นี่ก็จะเป็นต้นอะไรเนาะยายวันก็ไม่รู้ ตรงนี้ที่แน่ๆยายวันว่าเป็นต้นมะเดื่อนะเห็นไหม มะเดื่อมันไม่ค่อยดีเพราะมีแมงเวียมันอยู่ข้างใน นะ <laughs> อันนี้เป็นต้นมะเดื่อนะคะ FC เนาะ แล้วมาวันยายวันจะพาเดินกลับแล้วนะ เดินกลับแล้วนะคะเนาะ ผ่านมาก็จะมา ที่อาสมของท่านพุทธจารย์โตเนาะสาธุ ก็ จะเป็นทางเดินเนาะ ทางเดินทางออกเนาะ ยายวันจะพาออกเนาะ ก็จะมาที่ พระอาจารย์จวนพระอาจารย์วันแล้วก็พระอาจารย์สิงห์ทองเนาะ วันก็จะพาออกไปด้านนี้นะคะก็จะเป็น นะคะ